Path of Exile 2 Patch 0.2.0 ก็กำลังจะมาในอีกไม่ช้านี้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีประกาศวันที่ชัดเจน แต่ก็มีspoil ออกมาบ้างแล้วแหละครับว่าเป็นวันไหน ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าใน patch 0.2.0 จะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แต่ก็จะอัปเดตได้แค่เท่าที่ทาง GGG เขาประกาศออกมาให้ได้รับทราบกันตอนนี้เท่านั้นครับ ว่าแล้วก็ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ข่าวสารแรกนะครับ ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ย GGG ได้มีการประกาศข่าวสารเกี่ยวกับ Event การแข่งขันของ PoE 2 ที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับ โดยการแข่งขันเนี่ยจะเป็นการแข่งว่าใครสามารถไปฆ่าบอสโดริอานีใน Act 3 ได้เร็วที่สุดของแต่ละคลาสในโหมด Solo Self Found ด้วยนะครับ ย้ำว่าคลาสนะครับไม่ใช่ Ascendancy แต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Hardcore Event ที่แบบตายแล้วต้องเริ่มใหม่อะไรแบบนั้นนะ แต่ว่าการตายเนี่ยก็จะถูกลงโทษเป็นแบบเราจะไม่สามารถขยับตัวละครได้เป็นระยะเวลา 1 นาทีครับ ถือว่าเป็นอีเวนต์สุดโหดจริงๆเลย และแน่นอนว่าเมื่อมันเป็นการแข่งขันมันก็จะมีของรางวัลสุดพิเศษให้กับผู้ที่ชนะการแข่งขันด้วยครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็หนีไม่พ้นไอเทมสุดคลาสสิกที่ GGG เนี่ยมักจะเอามาแจกในอีเวนต์การแข่งขันแบบนี้เสมอเลยครับตั้งแต่ PoE 1 แล้ว และจะเป็นไอเทมที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนอีกแล้วนะครับ คืออย่างใน PoE 1 เนี่ยไอเทมพวกที่เขาแจกที่ชื่อว่า Demigod เนี่ย มันจะมีราคาแพงมากๆนะครับแบบหลายกระจกเลยก็ว่าได้ มันจะมีการแข่งขันทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะครับ คือวันเสาร์ที่ 3 วันเสาร์ที่ 10 แล้วก็วันเสาร์ที่ 17 เดือนมีนาคมนี้ครับ เวลาที่เริ่มคือตี 2เท่ากันทุกรอบเลยครับ เอาตรงๆผมแอบรู้สึกเสียเปรียบนะ จัดตั้ง 3 รอบ เริ่มคนละเวลาหน่อยก็ไม่ได้ ไม่เห็นใจผู้สูงอายุแบบผมมั่งเลย ง่วงจะแย่ นอกจากนั้นเนี่ยการแข่งขันรอบสุดท้ายของวันเสาร์ที่ 17 มีนาคมนะครับ จะมีการแจกของรางวัลสุดพิเศษที่เป็นโน้ตบุ๊ก Alienware ให้กับผู้ชนะคนแรกและคนเดียวเท่านั้นที่สามารถฆ่าบอส Act 3ได้เร็วที่สุดอีกด้วยครับ คือ 2 รอบแรกเนี่ยเอามาให้ซ้อมแหละพูดง่ายๆ แล้วรอบที่ 3 คือของจริง ใครได้อันดับ 1 ไปเนี่ยคือจะได้โน้ตบุ๊กสุดเทพไปเล่นเกมกันอีกยาวๆเลยครับ แต่ว่าใครที่ได้ที่ 1 ของแต่ละคลาสเนี่ยไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามนะครับ ก็จะได้ไอเทม Demigod ที่เป็นหมวกเนี่ยไปได้ใส่เท่ๆไว้อวดคนอื่นก็ได้เต็มที่เลยครับ เพราะว่าจะเป็นหมวกที่หาได้แค่จากการแข่งขันนี้เท่านั้นครับ สำหรับสเปคของคอมที่เขาแจกนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์การแข่งขันที่ผมแปะไว้ใน description ได้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากจะแข่งเนี่ยก็อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ ด้วยไข่กูมิ่งที่เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้ของเรานะครับ ในการเล็มขนน้องชายเพื่อไม่ให้มีอะไรมากวนใจระหว่างที่เราลงแข่งครับ แต่ถึงแม้ว่าทางไข่กูมิ่งจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าความคิดเห็นของผมที่จะแชร์ให้ฟังต่อไปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับ คือหลังจากที่ผมใช้ไข่กรูมมิ่งเล็มขนน้องชายมาแบบจริงจังได้ประมาณหลายเดือนแล้วตอนนี้ ก็รู้สึกเลยว่ามันเบาสบายขึ้นจริงๆครับ กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยติดใจมากๆแล้วนะครับ จนผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าผู้ชายคนไหนเนี่ยได้ลองขอแค่รอบเดียวเท่านั้นไม่มีทางไม่ชอบครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นอีกด้วยนะครับ ไม่เสียเวลามาไดผมให้น้องเท่าไหร่เลยครับ แถมใช้งานง่ายด้วยนะ อันนี้ผมชอบสุดๆเลยมันกันน้ำ 100% คือใช้ง่ายแล้วก็ดูแลง่ายมากๆอีกด้วยครับ เข้าใจเลยว่าถ้าเราใช้อุปกรณ์เฉพาะทางอย่างถูกต้องเนี่ย ก็จะได้ทั้งความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยด้วยแหละ และสุดท้ายปัญหากวนใจเรื่องมังกรกินหมี่ หรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาดึงให้เราเจ็บหรือรำคาญเนี่ย ก็จะไม่มีอีกต่อไปแล้วแหละครับ ช่วงนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะครับ เริ่มเที่ยงคืนนี้จนถึง 5 มีนาคมเลยครับ น้องไข่เนี่ยจะลดราคาเหลือ 1,400 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดดีลสุดคุ้มเนี่ยต้องเตรียมตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปให้ทางไข่กูมิ่งมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นรอบไหนลดเยอะขนาดนี้เลยด้วยครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็กดตะกร้าของคลิปนี้ หรือว่าลิงก์ใน description หรือในคอมเมนต์เท่านั้นนะครับ อย่าไปกดที่อื่นเพราะว่าของปลอมมีเยอะมากจริงๆครับทีนี้มาดูข่าวสารที่ 2 กันครับ คือ patch 0.2.0 จะมาเมื่อไหร่กันแน่ครับ ก็ในโพสต์ที่ทาง GGG เขามาประกาศเรื่องการแข่งขันนั่นแหละครับ เขาก็มีแอบเปรยๆไว้ว่า patch ใหม่เนี่ยจะใช้เวลาอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ นั่นหมายความว่าก็จะเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ หลังจากการแข่งขันจบทั้ง 3 รอบแล้วเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าถามผมนะ ผมยังรู้สึกว่ามันอาจจะ delay ออกไปหน่อยหนึ่งแน่นอนครับ เหตุผลคือตอนนี้กิจกรรมของ Path of Exile 1 ถูกยืดระยะเวลาออกไปอีก 1 เดือนครับ จากที่จะจบไปปลายเดือน 3 เนี่ย ไปจบไปปลายเดือน 4 แทนซะงั้นครับ ผมก็เลยเดาว่าเขาอาจจะเลื่อนมันออกไปให้พอดีพอดีกับ patch 0.2.0 หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นแค่การเดาของผมล้วนๆนะครับ เพื่อนๆก็คิดซะว่าฟังเอาความบันเทิงอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่การ spoil คอนเทนต์ใหม่ๆที่จะถูกเพิ่มเข้ามากันบ้างดีกว่าครับ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นะ แต่เขาเพิ่งจะประกาศออกมาแค่นี้ครับ อย่างแรกเลยคือ Unique Item ใหม่ครับ ตอนนี้มีประกาศออกมา 2 ชิ้น ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะมีเยอะกว่านี้แน่นอนครับ แต่ยังไม่ได้ประกาศออกมา ชิ้นแรกครับ เป็นหมวกชื่อ Bringer of Rain ที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือ จะทำให้เราสามารถถืออาวุธ 2 มือด้วยมือเดียวได้ครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถใส่เสื้อได้แทน ก็เหมือนกับการที่เราอัพ Keystone Giant Blood นั่นแหละ แต่ไม่ต้องลำบากทำค่า Strength หรือ Attribute อื่นๆ ให้เยอะๆนะครับ แต่ก็แลกมากับการที่เราไม่สามารถใส่เสื้อได้นะครับ อาจจะทำให้ทำต้านธาตุยากขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมที่ต้องดัน damage เยอะๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มอยู่นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า unique ชิ้นนี้เนี่ยมันหายากหาง่ายแค่ไหนแล้วล่ะครับ ชิ้นที่ 2 ครับคือ The Hammer of Fate ครับ คือเป็นค้อน 2 มือที่มี damage แรงพอประมาณเลยนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะตีช้าหน่อย แต่ก็แลกมากับ mod แปลกๆ ที่จะทำให้เราได้ buff ของ Shrine 1 buff ทุกๆ 10 วินาทีครับ ซึ่งแน่นอนว่า Shrine buff เนี่ยมันก็มีอันที่ดีๆอยู่เยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความถึกอมตะ เพิ่มความเร็วเพิ่ม damage หรือ buff แปลกๆอีกเพียบเลยครับ ปกติ Shine buff เนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ ผมจำไม่ได้เป๊ะๆนะ แต่ราวๆนี้แหละ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถมีหลาย ๆ buff ได้ในช่วงเวลาช่วงหนึ่งครับ แต่ผมมี trick สุดเทพนะที่ผมบอกตรงๆเลยว่าน้อยคนที่จะรู้จริง ๆ ครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าไอ้ shine buff เนี่ยมันก็มีบางอันที่เราไม่ได้อยากได้นะ เช่นแบบ Greed Shine ที่มัน convert ทุกไอเทมที่ drop ให้กลายเป็น gold ทั้งหมดครับ คือเราไม่อยากได้ไง เราอยากได้ไอเทม มันมี trick หนึ่งที่เราทำได้คือเวลาที่เราได้ buff ที่เราไม่อยากได้เนี่ย เราจะสามารถไปคลิกขวาเพื่อยกเลิก buff นั้นได้ทันทีเลยครับ ไม่ต้องมาทนเจ็บปวดกันอีกต่อไปสำหรับ unique 2ไอเทมที่เพิ่มเข้ามาผมมองว่าก็จะเป็นการเพิ่มลูกเล่นในการบิวตัวละครสายโจมตีของเราครับ แต่ผมยังมองไม่เห็น archetype ใหม่ๆ หรือบิวใหม่ๆ ขนาดนั้นเลยครับ ไว้รอผู้เล่น 200 IQ เป็นคนคิดแล้วเราค่อยตามไปลอกแล้วกันนะครับ อย่างที่ 2 เลยคือ Support Gem ใหม่ครับ ตอนนี้มีประกาศออกมา 5 เม็ดครับ เม็ดแรกชื่อ Deranged Support ที่เอาไว้ดัน damage ของพวก Damage Over Time ที่ไม่ได้เกิดจากสถานะผิดปกตินะ เช่น Ignite หรือพิษเนี่ยจะไม่ได้รับผลจาก Support Gem นี้ครับ โดยเราจะได้รับ 8% more damage over time นะครับต่อ INT 100 หน่วย แต่ก็จะตามมาด้วยข้อเสียที่จะทำให้สกิลเนี่ยต้องใช้ Energy Shield ในการไล่เป็นจำนวนเท่ากับ INT ของเราด้วยนั่นเองครับ หมายความว่าถ้าเราทำ INT 1,200เราก็ต้องเสีย Energy Shield 1,200ต่อการไล่ 1 ครั้งครับ คือ Support Gem นี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการเพิ่มหนทางในการดัน damage ของพวกสกิลที่ทำ damage over time โดยธรรมชาติของมันนะครับ เช่น Essence Drain หรือ Contagion อะไรพวกนี้ครับ เราก็จะสามารถเล่นเป็น Archetype Int Stack ได้นั่นแหละ คือถ้าใน patch 0.2.0 ยังไม่ปรับ Gemling Legionnaire ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับ แถม Gemling Legionnaire เนี่ยมันยังมี node ที่ใช้ลดค่าที่ใช้ร่ายสกิลอีกด้วยนะครับ 30%เลย แปลว่าก็จะประหยัด Energy Shield เพิ่มด้วยนะครับ แต่ผมไม่เชื่อว่า Gemling จะไม่โดน nerf หรอกนะ พูดตรงๆ เพราะงั้นก็สบายใจได้ครับ เม็ดถัดไปครับคือ Volcanic Eruption Support ครับ จะใช้ในการเสริมสกิล melee ประเภท Strike ครับ โดยที่ถ้าเราตีมอนติด Ignite เมื่อไหร่เนี่ย มันจะทำให้เหมือนมีลาวาปะทุออกมา แล้วก็ทำ damage ใส่มอนใกล้ๆจุดนั้นด้วยครับ อันนี้ผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะแรงขึ้นสักเท่าไหร่เชียวครับ แล้วไอ้ลาวาที่เด้งๆออกมาเนี่ย มันจะทำ damage ได้เยอะน้อยแค่ไหน แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ cri ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเอามาใช้ในการ trigger พวกสกิล Cast on Cri ได้อยู่มั้งครับ หรือไม่ถ้ามัน Ignite ได้ก็อาจจะช่วยในการ trigger Cast on Ignite ได้เช่นกันครับ เม็ดถัดไปครับคือ Embitter Support ครับ ใช้ Support อะไรก็ได้ที่ทำ damage แบบฮิตนะครับ โดยที่ถ้าสกิลนั้นอ่ะได้รับ mod ประเภท gain damage as ธาตุอะไรก็ตาม มันจะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งทั้งหมดเลยครับ เช่นสมมุติว่าถ้าผมเล่น Acolyte of Chayula ที่ได้ gain damage as Chaos นะครับ ตามไอ้จำนวน Darkness ที่มันมีนั่นแหละ ก็จะเปลี่ยนเป็น damage น้ำแข็งแทน damage Chaos นะครับ ประมาณนั้นเลย คอนเซปต์ดูเท่ดีนะ แต่ผมก็ยังนึกไม่ออกอีกอะว่าจะเอาไปใช้ยังไงครับ เม็ดถัดไปครับ Concoct Support ที่จะใช้ในการดัน damage ของสถานะ Bleed ครับ คอนเซปต์มันประมาณว่าเอาขวดเลือดออกมาเคลือบอาวุธ แล้วก็ตีมอนจนเลือดไหล ก็จะได้ damage เลือดไหลเยอะขึ้นเบียวๆอะไรประมาณนี้เลยครับ ตัวสกิลเนี่ยมันจะใช้ชาร์จของขวดเลือดเป็นจำนวน 20%นะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น Bleed Magnitude 2%ต่อจำนวนชาร์จที่ใช้ไป จากที่ผมไปดูมานะ ตอนนี้ขวดเลือดมีชาร์จสูงสุดได้ 127 ชาร์จ ซึ่ง 20%ของ 127 ก็คือประมาณ 25 ครับ ก็จะได้ Bleed Magnitude 50%เลย มันก็ดูแรงอยู่นะ แต่ผมยังไม่เห็น build ที่เป็น Bleed ใน PoE 2 เลย ก็เลยนึกไม่ออกว่ามันจะใช้ได้จริงไหม เม็ดสุดท้ายครับคือ Commiserate Support ผมรู้สึกว่ามันเป็นเม็ดที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่สุดเลยครับ Support Gem เนี่ยมันจะทำให้เราได้ Magnitude ของ Ailment เพิ่มขึ้น 30%ครับ แต่จะได้เฉพาะในกรณีที่เราโดน Ailment นั้นอยู่ ต้องเป็นตอนจังหวะที่เราใช้ skill นั้นด้วยนะครับ แล้วมันก็จะลบ Ailment นั้นให้เราด้วย เช่น ถ้าเราติดช็อคอยู่เนี่ย แล้วเราใช้ skill อะไรสักอย่างทำให้มอนติดช็อคด้วย เราก็จะหายติดช็อคทันที และการที่เราช็อคมอนเนี่ยก็จะได้รับ shock magnitude เพิ่มขึ้น 30%ครับ ซึ่งเท่าที่ผมพยายามอ่านดูเนี่ย มันไม่ได้พูดว่า non damaging ailment หรืออะไรงั้นเลยนะครับ แปลว่าถ้าใช้คู่กับ ignite หรือพิษหรือ bleed เนี่ย เราก็น่าจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ แต่ด้วยความที่เงื่อนไขมันแอบยากนิดนึงเนี่ย ผมก็นึกไม่ออกอีกแล้วครับว่าจะใช้ยังไงเม็ดนี้ ใครที่คิดออกหรือมีไอเดียดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ spoil อย่างที่ 3 ครับคือ Tower จะมีบอสแล้ว แล้วก็เงื่อนไขการผ่าน Tower เนี่ยมันจะเป็นเหมือน map ทั่วไปเลย หมายความว่าเราจะต้องเคลียร์มอน rare ให้หมดรวมถึง unique boss ด้วย นอกจากนั้นเนี่ย map Tower ก็ยังมีคอนเทนต์เหมือนใน map ปกติได้อีกด้วยครับ เช่นพวก Breach Ritual หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ และยังสามารถเพิ่มคอนเทนต์ให้มันผ่าน Tower ที่อยู่รอบๆได้อีกด้วยครับ ใครที่ชอบ map Tower เนี่ยก็สามารถมาฟาร์มกันได้ที่นี่แล้วแหละครับ แต่สำหรับผมเนี่ยยังมองว่าถ้าบอสใน Tower ไม่ได้ drop ไอเทม unique สุดพิเศษที่แบบ drop จากที่อื่นไม่ได้นอกจาก map Tower เนี่ยมันก็น่าจะยังน่าเบื่อเหมือนเดิมครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นการทำให้ map Tower มันน่าเบื่อยิ่งขึ้นที่จะไปวิ่งมันด้วยครับ ยกเว้นว่าไอการฟาร์มที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะทำให้การฟาร์ม map Tower มันรวยกว่า map ธรรมดาได้ อันนี้ก็อาจจะน่าสนใจขึ้นมาเหมือนกันครับอ่ะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเนื้อหาของ patch 0.2.0 ที่ถูก spoil ออกมาตอนนี้นะครับ ถ้ามีประกาศเพิ่มมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ได้ฟังกันเพลินๆอีกนะครับ สุดท้ายก็อยากจะขอขอบคุณสปอนเซอร์ไข่กรูมิ่งของเรามากๆจริงๆครับ อย่าลืมกันนะครับเพื่อนๆลดเหลือ 1,400 บาท ถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิกช่องแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย